ค่ะ อันนี้พ่อสายันเนาะค่ะเนาะ
นี่ ครับครับผม
ค่ะสวัสดีพ่อสายันเป็นทางการมื้อนี้มีแนวทางเนาะค่ะ
ครับผมครับ
เป็นเลขอีหยังก่อค่ะ
เอ่อเลขธูปครับเลขธูปไอ้ไอ้มันเลี้ยวงองอไปมันมันเป็นตัวเลขเทวดาผมมาให้ผมนี่ล่ะปู่เพิ่นเคยให้อ้ยู่งวดหกสี่เพิ่นก็ให้อยู่แบบนี้ล่ะผมก็เลย
โอ ถูกเรื่อย
ว่าอยากครับอยู่เรื่อยอยู่
อืม เป็นคนจังหวัดใดคะนี่
จังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละครับ
โอ้ อยู่แถวกาฬสินธุ์เนาะ คุณพ่อสายัน
ครับ
ไปไปนั่งเอาน้ำพุ่มภูมิเจ้าที่จั่งซี้บ่จ้า
ครับบ่ได้บ่ได้นั่งเอาดอกครับผมผมไหว้พระอยู่แล้วผมจุดธูปอยู่จุดธูปอันไล่ยุงกันยุงนี่ล่ะแล้วผมไหว้แล้วผมกลับไหว้แล้วก็เลยลุกออกมามันก็เลยเป็นเป็นตัวเลขผมก็เลยว่า
อืม
เคยให้แบบนี้หางเทียมันก็มาให้จังซี่เพิ่นมาได้ทุกแบบมาละ
อืม ค่ะ คือเป็นคนปฏิบัติธรรมว่าซั้นเถาะ
ครับกับปฏิบัติอยู่
ค่ะ
อันผมเคยส่งไปไปสุดนึงอยู่ตัวไอ้ที่ผมฝันเห็นเพิ่นน่ะ
อืม
ก็เขาเขาล่างเลี้ยงวันงวนน่ะแต่โดนเตือบ่ละ
ค่ะ
ฝันฝันเห็นเพิ่นเพิ่นมากัดผมน่ะ
เพิ่นนี่ เพิ่นนี่เป็นไผค่ะ
แต่ปูปูพญานาคนั่นล่ะ
โอ้ สาธุ เพิ่น เพิ่นมากัดเลยบ่ค่ะ
ตอนนั้นฝันเห็นเพิ่นเพิ่นเพิ่นมากัดผมกัดคอผมลูกผมตาย
จ้ะ อืม
ตายตอนอายุผมห้าสิบสามปีผมก็เลยอาตีใส่ห้าสามสามห้า
ค่ะ
กัดผมตายผมก็ตีตีกัดหนึ่งเป็นไอ้ไอ้ผมก็ก่อนเพิ่นสิมากัดผมเพิ่นมาอ้าปากนะอ้าปากใส่หน้าผม
อืม
ผมเลยตีแปดสามห้ามันเลยมันเลยออกอ่าผมตีแปดห้าสามมันเลยออกเก้าสามห้างวดนั้น
ค่ะ
อ่าผมตายผมก็เลยตีห้าศูนย์หกศูนย์มันก็เลยออกศูนย์ศูนย์ศูนย์หกล่าง
ค่ะ
บัดนี้อันนี้เพิ่นมาให้อยู่ยูทูบดอก
อืม
ทูนมันเลี้ยวเลี้ยวเป็นตัวเลขแต่ว่าถ้ามีไลน์ก็ดีอยู่ผมสิส่งภาพไปให้เบิ่งเลยเบิ่งเอาเลยก็ได้
อื ม จ้ะ มี LINE อยู่เดะเครื่องนี้ ถ้ามันขึ้น LINE ก็ส่งมาให้เบิ่งแหน่เด้อ
เออผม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 กดไปแล้วเดี๋ยวกดแล้วมันจะเข้าเอง
จ้ะ อั่น ฝันบ่ค่ะงวดนี้
พอได้ฝันครับให้เพิ่นให้เป็นตัวนี่ละ
บ่ฝันเลย แต่ว่าเอาเป็นโตเลย
ครับฝันเพิ่นเพิ่นก็มาเรื่อยอยู่
เข้ามาจักงวดแล้วจ้า
ถ้าเพิ่นมีจังหวะเพิ่นก็เพิ่นก็มาให้นะครับ
อืม เข้าเรื่อยๆ สามตัวสองตัวจั่งซี้บ่จ้า
ครับ ครับหาลางเที่ยก็ก็กับแก้ห้องก็เขางวงวดนั้นห้องอยู่เฮือนห้องสิบเที่ยผมก็ซื้อหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งออกหนึ่งศูนย์เก้า
อืม
ผมก็เอาว่าโอ้กับแก่เป็นเป็นเก้าบ่ปูเพิ่นก็เลยว่าแม่นกับแก่นั้นมันเป็นเก้า
อืม
แล้วงวดนี้หลังจากที่ผมเห็นเห็น YouTube แล้ว
ค่ะ
ผมผมผมมาหน้านี่เพิ่นก็มาห้องอยู่หน้าอีก
อืม
เพิ่นก็มาเพิ่นมาห้องย่ำไปเพิ่นมาเพิ่นมาย่ำให้วันเพราะผมเลยผมไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่เขาว่าเขานี่ก็เป็นเรื่องของเพิ่นสิโปรดผายเนาะ
จ้า เป็นแนวทางเนาะค่ะ
ครับเป็นเรื่องของเพิ่นสิโปรด
ชอบก็จั่งตาม แต่ว่าปกติก็เข้าประจำ เข้าบ่อยจนงวดนี้อยากบอกเนาะค่ะเนาะ เพื่อ เอฟ ซี ได้โชคลาภนำ
ครับ ครับผม
ค่ะ พ่อสายัณนี่พ่อจะแจกเบอร์โทรได้บ่จ้า
ครับเอาเอาบ่บ่บ่ต้องแจกครับเดี๋ยวเบอร์โทรก็อยู่ที่นี่ล่ะ
อ๋อ ถ้ามีหยังก็ติดต่อสอบถามแอดมินเอาก็ได้เนาะจ้าเนาะ
ครับครับ
ค่ะ
อันนั่นล่ะมันมันสิอยู่ในในเลขธูปที่ผมส่งไลน์เข้าไปนั่นล่ะแต่ว่าอาจสิบ่ทันรับเนาะผมผมเบิ่งของเบิกทรัพย์อยู่
ค่ะ
ประจำอยู่
บาดนี้ตัวเลขของเรานี่มีตัวใดแหน่ก็จ้า
อันเลขนี้ผมแปลผมเบิ่งจากธูปมันตอนแรกมันเห็นมันเป็นเป็นหกสามก่อน
ค่ะ
พอหกสามแล้วมันมันมันบ่หักมันก็เลยโค้งโค้งโค้งมันก็เลยโค้งโค้งผมว่าเอ๊ะว่ามันหกสามมาที่นี่โค้งบ่หักผมก็เลยตีเป็นเอ่อศูนย์หกสามหรือสามหกศูนย์นะครับแต่ว่า
ศูนย์ จ้ะ
เพิ่นมาย้ำให้ตอนอยู่หน้านี่ที่กับแก้ห้องสิบเทื่อนผมก็เลยแปลงจากหกมาเป็นเก้าก็คือสามเก้าศูนย์
ค่ะ ค่ะ
เม็ดเดียวสามเก้าศูนย์ร่องคือสามคือสามหกศูนย์
ค่ะ เม็ดเดียวเลย
ครับ
สองตัวเด้อจ้า
สองตัวนี้ก้อนเพิ่นที่ให้ผมอยู่ห้องพระนั่นผมนั่งเหรียญอยู่อยู่ตารางเพิ่นก็ให้อยู่ยูทูบอีกเป็นแปดเจ็ดล่างแปดเจ็ดเดี๋ยวผมจะส่งภาพไปให้ทั้งทั้งบนทั้งล่างแหละครับผม
จ้า มีหกสาม ศูนย์หกสาม เน้นสามเก้าศูนย์เนาะ แล้วก็สองตัวแปดเจ็ดเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
มีซ้ำนี่เนาะค่ะ
ครับผม
คืองวดนี้ไม่ฝัน
ครับผม
ได้คณะสวดมนต์อยู่บ้านบ่จ้าสวดอยู่ไสจ้า
ครับสวนที่บ้านนั่นล่ะ
อืมเพิ่นสิขึ้นให้เป็นประจำ
ครับผมครับประจำครับก็แล้วแต่จังหวะน่ะนะ
ค่ะ
แล้วแต่จังหวะแล้วหรือว่าแล้วแต่เพิ่นเห็นดีเพิ่นก็ให้
อืม
แล้วแต่เพิ่นวันถอนแล้วแต่ความพร้อมของเพิ่น
อืม
เดี๋ยวผมจะส่งภาพไปไปให้เด้อถ้าเป็นตะลุงก็จะเอาลงช่องนะครับผม
จ้าได้เดี๋ยวคันมีได้ก็ส่งมาประกอบเด้อจ้ะวางไว้ท้ายคลิปถ้าไม่ขึ้นก็เอาตามที่คุณพ่อสายันบอกมาก็แล้วกันเนาะค่ะบ่คือผู้เคยตีแล้วเนาะธูปก็ได้
ครับ
ผู้เคยตีออกก็จังตีออกแต่ว่าบ่แม่นเลขธูปมันบ่จ้ะ
เลขเดี๋ยวผมผมจะส่งมาไปคือคือธูปนี่แหละ
เป็นธู จ้าเป็นธูป
ธูปนี่ มันมันนั่นแต่ว่าบ่แม่นเลขธูปที่เป็นแท่งที่เขาเจ้าไอ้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 จุดตามที่ที่เคยเห็นเนี่ยมันบ่รู้เป็นเป็นแท่งนี่รูปธูปเฮานี่ละ
จ้า จ้า
ผู้บูชาเฮานี่ล่ะครับแต่ว่า
ธูปบูชาธูปไหว้เนาะ
มันธูปว่านี่ล่ะแต่ว่ามันบ่หักออกมันเป็นตัวเลขเลยเห็นไหม
อื ม ค่ะ
ไหม้ลงไหม้ลงไหม้ลงแล้วมันเป็นเส้นงอเป็นตัวเลขเลยมันบ่หักนะมันสีเทาบ่หักออกจากก้านธูปเห็นไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมสิส่งให้เด้อ
มันก็เลยอ่ะคือธูปแบบนี้จะแม่นจะแม่นกว่าแม่นบ่จ้ะ
กระโดดธรรมดามันก็หักกันแล้วครับขี้เถ้านี่มันก็หักตกปุ๊บหมดแล้ว
อืมอันนี้บ่หัก
บ่หักแล้ว
งอเป็นเลขเลย
ครับงอเป็นเลขเลย
ค่ะ
แล้วก็เลขล่างนั่นผมผมนั่งเรียนอยู่เพิ่นก็ให้ผมว่ามันมันแปดเจ็ดนั่นละเดี๋ยวผมจะส่งไปให้เพิ่นทั้งบนทั้งล่างนั่นละ
อืม จ้าทั้งบนทั้งล่าง
อ่า
ว่าแม่นชัดคือแปดเจ็ด
แต่ว่า ให้คุณเบิกทรัพย์เบิ่งแล้วก็เป็นตาเอาออกช่องก็จังเอาออกนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเอ๊ะมันเป็นจังได
<chuckles> เอาออกโลดแล้ว
ให้
<laughs> ค่ะมันเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
เป็นหนึ่งเป็นแนวทางแล้วก็หาโชคไผโชคมัน
ค่ะ โชคไปโชคมันชอบก็จังตามแล้วแต่ เอฟ ซี ตัดสินใจเนาะค่ะ คุณพ่อสายันก็เป็นแนวทางให้เท่านั้นเนาะ
ครับครับครับเดี๋ยวเด้อไอ้ผมผมจะส่งไปเด้ออันนี้สิอยู่ในภาพมันละ
ค่ะ แต่วันสิขึ้นไล่เบิกทรัพย์อยู่ดอกคันคันเมมเบอร์ไว้น่าสิขึ้น
ผม ยุ่งยามเฮาไหวพระซื่อๆแต่ว่าเพิ่นอยากให้ผมก็เลยอ่าเว้าง่ายว่าถ้าถามว่าผู้โพก็มันหาเบิ่งยากอยู่ดอก
จ้า ค่ะ
หาเบิ่งยากอยู่
หาเบิ่งยากเนาะ ซั่วสิธูปสิเป็นตัวเลขปกติจุดไหว้พระเนาะ
โอ้ยมันก็หักโดนแล้ว
อืมเป็นธูปเป็นแท่งบ่แม่นธูปเลขเนาะค่ะ
ครับ งั้นธูปเป็นแท่งธูปเฮาไหว้พระธรรมดานี่ล่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมันสิอยู่ในหันนะครับเพิ่นให้ก็สิอยู่ในธูปมาละเบิ่งเอา
ค่ะ ค่ะ
ผมก็อยากแบ่งแบ่งปันคือเพิ่นก็มาย้ำให้อยู่เพิ่นก็ย้ำย้ำอยู่หน้าสิล่ะ
จ้าคุณพ่อสายันกาฬสินธุ์เนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาให้โชคให้ลาภเด้อค่ะ งวดนี้ก็ได้ เป็นเลขธูปเนาะค่ะธูป
อ่าครับ นะครับเด้อ
จ้า
เอาแค่